มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาทีแห่งความคิดถึง อุ๊งอิ๊งโผกอดทักษิณ เจอกันครั้งแรกในรอบ เก้า เดือนค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร ลูกสาวนายทักษิณชินวัตรนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังโผเข้าสวมกอดคุณพ่อ หลังไม่ได้เจอกันมานานถึง เก้า เดือนค่ะ ซ้ำพ่อยังมาติดโควิด โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า บันทึกไว้เล่าให้ลูกฟังค่ะ โดยเจอพ่อตั้งแต่ต้นปีเป็นรอบที่นานที่สุดในโลก ตอนแรกวางแผนจะมาหาตั้งแต่วันเกิดพ่อ ซึ่งตั้งแต่พ่อไม่อยู่บ้าน สิบสี่ ปีไม่เคยพลาดเลย ตอนนี้ท้องได้ สาม เดือน ด้วยเหตุการณ์โควิด คุณแม่เลยยังไม่อยากให้เดินทาง เราก็ตั้งใจสิงหาไปหาแน่ คุณพ่อไม่สบายพอดีก็เลยต้องเลื่อนมาอีก นานที่สุดที่ไม่เจอพ่อ น่าจะ สอง เดือน ซึ่งก็ร้องไห้ใส่แล้วรอบนี้ เก้า เดือน พ่อบอกว่าระยะทางไม่อาจกั้นเราได้ แต่ว่าโควิดกั้นได้ ซึ่งก็จริงค่ะ บอกเลยว่ามันปวดใจมากจริงๆนะคะ เวลาที่พ่อไม่สบาย แต่เราไปดูแลใกล้ๆไม่ได้ ประเทศเดียวกันก็ยังดีค่ะ วันนี้ได้มาเจอแล้ว ตอนเจอพูดออกแค่คำเดียวว่าลูกคิดถึงพ่อมากๆจริงๆจริงๆ คุณตา ตาหอมหนูผ่านพุงแม่เป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ไว้ออกมาแล้วจะมาทิ้งให้ฟัดนานๆเลยนะ ถามพ่อว่ารู้สึกอย่างไร เจออีกทีลูกท้องแล้ว หก เดือน พ่อบอกว่ามันลูกคนเล็กอะ มันยังไม่ค่อยเชื่อ เหมือนเจอแบบนี้รอบนี้เราอวบขึ้น คุณตาคนเล็กอะ สามสิบสี่ แล้วเด้อ แฮชแท็ก ขออภัยในความเสี่ยงสูง และนี่คือภาพในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ